มาแล้วมาแล้ว นี่เมื่อไอ้คู่นี้มันร้องขอกันมานานดูตามสายตามาประเทศยาวใหญ่สี่สิบที่กับไปแล้วมันลงน้ำแดงเจ้าแม่ทำไรนะทางมาจากอำเภอกันเรื่องจากบ้านทางเพชรจากเมืองเรื่องจากบ้านทางเพชรเจอเพชรเจอเจอขวัญใจทำไรจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษตัวกันทำทางบ้านเลยนะศรีสะเกษอัดกับศรีสะเกษอัดกันตรงนี้เรื่องนี้เจ้าแม่กับเจ้าแม่เจ้าพ่อไม่เกี่ยวมันจะมาเพศเมียตีกันเพศเมียตีกันอัดกันมาแล้วเขาพูดกันเป็นบอกเป็นคนปากคนปากคนปากบอกทางนั้นเขาไม่ถึงแล้วปากคนปากคนปากบอกทางนั้นไม่ถึงไปบอกกันไปเรื่องการสองลำนี้เขาเปิดตะบันทางกันมาบอกว่าเป็นใจคู่ที่สี่สี่นะจ๊ะ
สองลำรถต่างปัดต่างเปลี่ยนตัวขอหอมแก้มขอหอมแก้มมันบาดต่อไม่คำไหลหุบกับคนที่คำไหลคุณต่างนี้คนต่างนี้ต่างเปลี่ยนต่างที่คนที่คำไหลคนเปลี่ยนคำไหลต่อไปคำไหลคนต่างไหลไหลมาแล้วไหลมาแล้วถ้าไหลไปไหนคำไหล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 หนีคำไหลหนีคำไหลหนี
ไหลไปไหนไหลไหนจะดีไหลไหนจะดีมันจะมาขวัญใจกับคำไหลขวัญใจกับคำไหลคำไหลทั้งสองลำมันจะไหลแดงหรือไหลน้ำเงินว้าวเอาใจกำลังขอไว้เอาใจกำลังขอไว้จะมาคำไหลอย่างนี้ตีจากของมาที่นี่เขาทุกคนกระทบอะไรติดไม่ได้ผู้ใหญ่เดือนนี้พระเขียนเองคือดูได้ไม่อาภัพกระเทยก็ดูฟรีคนตาบอดยิ่งดีดูได้ดูนี่ว่าคู่นี้คู่ที่สูสีว่าแต่ว่าอาตมาที่มันทำไรขวัญใจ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 
ครับ
เอาเส้นไอ
เย้
เอา หรือไม่ทันครับพี่น้อง วิดีโอทำงานแล้วเลย
จับตาดูที่จุดครับ ตัดสินตอนนี้ของเราตัดสินไม่ได้
นี่นะครับเขาบอกว่าสมศักดิ์สมศรีครับสมบารมีคู่แข่งครับ เรือคู่นี้มันสุดๆใจสมกับท่านมารอเชียร์ตั้งแต่เช้าขอเสียงปรบมือกำลังใจสำหรับทั้งสองลำเลยครับ ขอบคุณครับเป็นเรือจาก ท่านกรรมการผู้ทรงเกียรติเตราชา รวบรวมคะแนนและดูกล้องวิดีโอรีเพย์ทีละวักทีละเส้น ดูแล้วแล้วก็ดูอีกแล้วมันบีบหัวใจผู้วายชนหรือเปล่า
แค่นิดเดียวครับเป็นยาแดงพาแตก
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติมิราชา เรือที่ชนะอยู่ในร่องน้ำ
จับตาที่จุดไปครับเรือ
น้ำเงิน
เรือล่องน้ำเงินชนะนะครับ
มาแล้ว
เจ้าแม่คำไหล
ต่อแล้วครับมาลำเดียวครับแต่คู่เมื่อกี้นะครับเป็นแล้วครับน้ำเงินครับ ขวัญใจคำไหลเป็นเรือชนะขวัญใจคำไหลเป็นเรือชนะ
ขวัญใจคำไหล
นิดเดียวครับพี่น้อง
ร่องน้ำน้ำเงินกับเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำแดง
สำหรับเรือ เที่ยวต่อไปเป็นเรือพายใบหรือว่าพายมาลำเดียวครับแข่งกับเราตัวเองไม่มีคู่ต่อสู้
ขวัญใจคำไหล ร่องน้ำน้ำเงิน เป็นฝ่ายชนะนะครับ
หรือว่าสีตะวันนาวานั้นประสบอุบัติเหตุในการลากเรือมาทำการแข่งขันในครั้งนี้ก็ปล่อยให้พญาเพชรเพชร่
นี เจ้าแม่คำไหลหรือว่าธิดาคำไหลครับ
นาคราชพญา เพชร พัชรนาคราชแล้ว
เรือลำนี้
พายมาลำเดียวแบบนี้ก็สบายสบายแล้วครับไอพีเด็กบอกว่าบายจ้าบายจ๋าบายมือนะครับแบบนี้สบายสบายลำเดียวครับสี่สิบพิทภัยเดิน
แพ้นะครับ